สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากราบสักการะปู่สี่ห้า หรือว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีครับ มีตัวเลขสวยๆดีๆ และก็เรียนเชิญทุกท่านติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
ว่าล่างอย่างเดียวซองหกหมื่นอ่า ธรรมชาติเพิ่นส่งมา งวดที่แล้ว อ่าเขาให้มาศูนย์กับสอง เขาจัดคู่ให้ชุดเดียวศูนย์สองเลขออกศูนย์สาม อ่าซองหกหมื่น งวดนี้ เพิ่นให้มาหนึ่งกับเจ็ดเพิ่นจัดให้เม็ดเดียว เจ็ดเก้า แต่ว่า เจ็ดเก้านี่ อ่ามัน เจ็ดเก้าไม่มีในสูตรของอาจารย์เก้าดับอัตโนมัติเนาะตามแนวทางของอาจารย์เนาะ
ครับผม
วันศุกร์นี่วันศุกร์นี่ไม่มีเก้า อัตโนมัติ อาจารย์ก็เลยจับมาใส่แถวล่างนี่ก็คือแปด แปดนี่เป็นเลขล่างชนเด่นอาจารย์ ก็คือ ได้หนึ่งเจ็ดในตัวของเขาอ่าหนึ่งเจ็ดถ้าขึ้นแต้มหนึ่งก็เป็นหนึ่งแปดคือบางหันศูนย์สองก็เป็นศูนย์สามเนาะ
ครับ
บางหันบางหันอยู่ตรงนี้ศูนย์สอง ก็ออกศูนย์สาม อาจารย์ก็เลยหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดเนี่ยอยู่ในชุด เลขกำลังวันของอาจารย์ ชุดเด่นเลยเม็ดเดียวหนึ่งแปดแต่เขา อ่าเพิ่นจัดมาให้มีชุดเดียวเด้อเจ็ดเก้าไม่ต้องกลับแต่อาจารย์ขีดเส้นแดงนี่คือว่า ไปอัตโนมัติแล้วเนี่ย ไม่มีเลขเก้า เนาะ
ครับ
ของวันศุกร์อะเข้าใจกันง่ายๆเรามาดูสูตรวิ่งบนเงินล้านสูตรพิชิตความรวย
ครับผม ครับ
งวดนี้ห้ามพลาดสูตรพิชิตความรวย วิ่งบนบนเงินล้าน บนอย่างเดียว เนี่ย บนวิ่งเจ็ด อ่าที่ว่าเจ็ดเพราะเอียง สูตรเนาะ เนี่ยเอาหลักแสนนี่มานับไป หลักแสนนับไปเจ็ด แปดเก้า ที่นี่ก็ แปดบวกห้า เดี๋ยวเอาเอาออกกัน เจ็ดสามเจ็ด แปดหกเจ็ด ข้างล่างศูนย์สาม เจ็ดบวกสามอ่า แปดบวกห้าคงที่อันนี้สูตรล่างเอาไว้ก่อนเอานี่สูตรบนแปดบวกห้าคงที่ เจ็ดบวกเจ็ดได้ สี่ห้าหก เจ็ดนับขึ้นไป ได้เจ็ดแปด เก้า สิบสองคูณเจ็ดได้แปดสิบสี่ สิบสองคูณเจ็ดทายได้แปดสิบสี่ อันนี้คือสูตรบน <coughs> แปดนี่ไปล่างแล้วอ่าอันนี้เอาแต่สูตรบน เก้าไม่มีดับอัตโนมัติเนาะ
ครับ
เก้าบ่มีดับอัตโนมัติ
เลขวันบ่มีเก้าครับ
แปดไปล่างแล้วดับอัตโนมัติเหลือเจ็ดตัวเดียว
ครับ
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกหก ดับอัตโนมัติห้าดับอัตโนมัติ พออย่างสามบวกสามเป็นหก อ่าดับอัตโนมัติ เพราะว่า เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สามสี่เก้า เอาสามมาตั้งสาม สี่ห้า หาบ่มีอัตโนมัติ ก็จะเหลือเจ็ด กับสามสี่ที่ชนกันนี่สามสี่ห้า แปดบวกห้าได้สิบสามได้สาม สี่ห้าหาบ่มี สี่กับสาม อ่าอันนี้เจ็ดคงที่ นี่คือสูตรเต็มบนแล้วเดี๋ยวบัดนี้ สูตรเต็มบนแล้ว นี่คือสูตรวิ่งเงินล้าน สูตรวิ่งเงินล้าน เจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกห้า คงที่ ได้สองสามสี่ สองบ่มีไปอัตโนมัติแม่นบ่กำลังวันวันศุกร์สองไม่มีเนี่ย
ครับ ครับ
ที่ตัดตัดออกไปนี่คือไม่มีสองไม่มีห้าไม่มีเก้าเนาะ
ครับ
ก็จะชนที่ชนสามสี่ สี่สูตรสามสูตรสี่สูตรเด่นเด่น ส่วนเจ็ดเจ็ดแปดเก้าคงที่ ได้เจ็ดเอาเขาก็มาจับเลขกันบานี้ใส่ตัวบน
ครับผม
จับเลขใส่ตัวบนแบบเน้นๆสูตรพิชิตความรวย เนี่ย เลขนาครั้งที่หนึ่งเนี่ยเอาสามนี่นับไปสามสี่ห้า หาบ่มีเหลือสามสี่ เจ็ดนี่นับไปเจ็ดแปดเก้าแปดไปล่างเก้าบ่มีเหลือเจ็ดตัวเดียว เนี่ย แปดบวกห้าได้สามสี่ห้าหาบ่มีได้สามสี่ เจ็ดบวกห้าได้สิบสองสองสามสี่สองบ่มีเหลือสามสี่ เด่นรวยงวดนี้
ครับผมพิชิตความรวย
ตามนี้เลยอาจารย์จัดให้เรียบร้อย
ครับผม
หลักร้อยที่มีมาเพิ่มเลขห้าจริงๆแล้วเลขห้ามันไม่มีในสูตรนี้เนาะ แต่สูตร หลักร้อย สูตรหลักร้อยมันมีตัวนี้ เลข หน้าครั้งที่สองเก้าแปดห้านี่มาร้อยตัวหนึ่ง ก็เลยได้แปดกับห้าเห็นบ่
ครับ
นี่แปดเจ็ดสามห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสี่ ศูนย์ เจ็ดสี่เนี่ย พอศูนย์มีอยู่ตัวเดียวเห็นไหม ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสาม เด่นพิชิตความรวยชุดเดียวเจ็ดสาม คันผู้ใดบ่มักวิ่งเจ็ดก็วิ่งตัวนี้แล้วพี่น้องสามกับสี่ชนสี่สูตรสามสูตรสี่สูตรเนาะ
ครับ ครับชนสามสี่ได้ครับผม
สี่สูตรก็นี่เด้สิบสองคูณเจ็ดอีกเนี่ย
ครับ
สิบสองคูณเจ็ดนี้ได้แปดสิบสี่มาตัวหนึ่งก็ชนที่สี่อีก
ครับ
กะแต่ว่าอาจารย์เน้นเจ็ดสาม
ครับ
เพราะอีหยังเพราะว่า อ่า อยู่ที่ตัวนี้อ่า สามสี่ห้าตัวนี้ อ่าสามชอบมา ตัวแรกชอบมา เจ็ดอาจารย์ให้เด่นเจ็ดสาม
ครับ
อ่าเจ็ดสาม เด่นเด่นเลย ข้างบนนี่นี่
ครับบนเจ็ดสามครับผมเอาวิ่งวิ่งสามกับสี่อ้าวเป็นว่าอาจารย์
บนอย่างเดียว อ่าเจ็ดสาม ถ้าใครชอบแบบแบบบนรุดเลยคือวิ่งสามกับสี่
วิ่งสามกับสี่บ่มีหลุดบ่พลาด
อ่าแต่อาจารย์ให้วิ่งเจ็ดเพราะอะไรเพราะว่า อ่าสูตรนี้เป็นปีแล้วไม่เคยหลุดเนี่ย
ครับ
สูตรหลักหลักแสนนี่นับไปเลยเจ็ดเจ็ดแปดเก้า
ครับ
เต็มที่ไปล่างด้วย อ่างวดที่แล้วเห็นว่านี่ งวดที่แล้วเอางวดนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่งอ่ามาเก้าเห็นปะ
ครับ
อ่ามาหาเก้าเจ็ดเห็นว่านี่ งวดต่อมาก็ศูนย์หนึ่งสองมาศูนย์ห้า
ครับ
เห็นปะ อ่า มานี่งวดต่อมาก็ ศูนย์หนึ่งสอง ออกหกเจ็ดแต่ว่ามาศูนย์ ศูนย์สามบ่นี่เด็
ครับ
อ่า นานๆจะไปล่างทีหนึ่ง
ครับผม
ดีแล้วที่หลุดต่อไปนี้ไม่มีหลุดบน
ครับผม
ว่ามีหลุดต่อไปนี้ เห็นว่านี่ถ้าสามสี่งวดก็บ่หลุดเห็นว่าเพราะฉะนั้นแล้วเหลือเจ็ดเม็ดเดียว
ครับ ครับเจ็ดเม็ดเดียวพี่น้อง
แต่สายวิ่งสายหลุดเนาะสายวิ่งสายหลุดบ่ควรผ่านสามสี่
ครับผม สามกับสี่ครับ
แมน ชนหลายสูตรสี่สูตรสูตรคูณ
ครับสี่สูตรครับผม
แปดสิบสี่พร้อม
ครับ
สิบสองเจ็ดเนี่ยสิบสองคูณเจ็ดแปดสิบสี่งวดที่แล้วเอ้า สิบสองแปด อ่าเป็นเก้าสิบหกแม่นบ่
ครับ
สิบสองแปดเก้าสิบหกเลขออกเก้าเจ็ด
ครับ
แม่นบ่
ครับ
มามาเก้าบนสิบสองเจ็ด อ่า สิบสองเจ็ดแปดสิบสี่ แม่นบ่ เฮ้ยสิบสอง สิบสองสิบสองห้าเป็นหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ด แปดสิบสี่ อ่างวดนี้แปดสิบสี่บ่มา
ครับ
อ่าหายหายแปดกับสี่
ครับ
สิบสองห้าเป็นหกสิบ หกมาบนศูนย์มาล่าง
ครับ
อ่าเป็นเลขติดได้เนาะเป็นเลขติดเลขเนียมใน
ครับผม
หกมาบนศูนย์มาล่างมานี่สิบสองเจ็ดแปดสิบสี่กะ ชนที่สี่บน
ครับสี่ครับผม
แม่นบ่ แปดส้นล่าง
ครับ
ครึ่งวันเมื่อกี้นี่กับบนล่างเนาะกับสูตรคูณนี่ก็สำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ให้เน้น
เจ็ดสามครับ
อ่าเจ็ดสามล่องเจ็ดสี่
ลองเจ็ดสี่
สามตัวเน้นๆเลยคือศูนย์เจ็ดสามแปดเจ็ดสามก็คือ
เจ็ดสาม ครับ
เอาหลักร้อยมาจากตัวนี้ อ่าเนี่ยเนี่ยเก้าแปดห้าเก้านี้อัตโนมัติแล้วไปแล้ว
ครับ
ก็เลยเหลือแปดกับห้านี่เด้แปดเจ็ดสามห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่นี่คือตัวเด่นร่อง เด่นจริงคือศูนย์เจ็ดสาม แปดเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสามตัวเดียวเด่นรองเจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดสี่อันนี้คือ สามตัวหน้าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ สาวทกสสาวออมสินเนาะชุดตัวนี้เอาไปได้อ่ะกะข้างบนมีทำนั่นบัดที่นี้ล่างได้บัดนี่เข้าใจแล้วเนาะในสูตรเนาะสายวิ่งไม่ควรพลาดนี่
ครับผมครับ ครับ ครับผม
<laughs>
สามกับสี่ครับผมสายวิ่งครับ
เออสายวิ่งไม่ควรพลาด อ่ะไปเบิ่งสองตัวบานนี่สูตรเด่นเด่น อันนี้สูตรพิชิตเงินล้านกับสูตรพิชิตความรวย สองตัวท้ายมีที่มาเลขอาจารย์มีที่มาไม่ใช่ว่า และมีที่มาชนสูตรด้วยแล้วก็กำลังวันด้วยเนาะ
ครับ
อ่าอันนี้ที่เห็นเลขแปดนี่คืออะไรนี่เด้ แปดเนี่ยอยู่แถวล่างนี่ วิ่งแปดลูดแปดแล้วก็สิบสอง เจ็ด แปด สิบสี่ชนแปดแม่นวะแค่ดูนี้ก็สองสูตรแล้วเนาะแปด
ครับ
แล้ว อ่าสูตรข้างล่างก็มีเช่นกันเหมือนเดิม สูตรข้างล่าง เจ็ดเอาเลขท้ายบนนี่เอา
ครับ
อันนี้เจ็ด สาม เจ็ด แปด หก เจ็ด ศูนย์ สาม สามบวกสามเนี่ยเป็นหกนี่ดับแล้วนี่
ครับหกดับ
อ่าดับหกแล้ว
ครับ
สิบสอง เจ็ด แปด สิบสี่ ชนแปดเนาะ เจ็ดบวกสามคงที่ ได้ ได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สองบ่มีเหลือศูนย์กับหนึ่ง แม่นบ่
ครับ
เหลือศูนย์กับหนึ่ง มาที่นี่ สามบวกหนึ่งได้สี่กับห้า หาบ่มีเหลือสี่ หาบ่มีเหลือสี่ แล้วก็แปด บวก หนึ่ง ได้เก้า ศูนย์ เก้าบ่มี ชนที่ศูนย์แม่นบ่
ครับ
มานี่ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้านี่นับขึ้นไปเจ็ดแปด เก้า อ่าเก้าบ่มี เหลือเจ็ดกับแปด เหลือเจ็ดกับแปดเจ็ดไปบนแล้วเหลือแปดตัวเดียว เฉพาะตรงนี้ก็ชนสี่หาสูตรแล้ว
ครับ
หกบวกสองคงที่ได้แปดตัวเดียว ชนไปสี่สูตรหาสูตรแล้วแปด เพราะฉะนั้นแล้วแปดมาจับใส่ยังล่ะจับใส่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ อ่า สาสาสามตัวนี้สองสองตัวนี้ มาล่างหนึ่งตัว ก็ชนที่เลขสี่เนาะ
ครับ
ชนที่เลขสี่นี่ได้ตัวเด่นแล้วเก้านี่ดับไปแล้ว อ่าแปดนี่มาล่างชนแปดแล้ว เฉพาะตรงนี้ชนแปดแล้ว ก็แปดสี่ แล้วก็ เจ็ดบวกเป็นศูนย์หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดบวกสามได้ศูนย์หนึ่งสองสองดับเหลือศูนย์กับหนึ่ง ก็จะได้เน้นๆอยู่ที่สามคู่สี่คู่บวกกับเลขสาม
ครับ
คือสามสี่ห้า อ่าเนี่ยบวกกันเอง อ่าสามบวกศูนย์ได้สามนับไปก็สามสี่ห้า ห้าไม่มีเหลือสามกับสี่ก็เหลือตัวรองอีกตัวหนึ่งคือสามเนาะ กอาจารย์ก็จับให้เรียบร้อยนี่คือแนวทางตามสูตรนะแบบชัดๆอ่ะ
ครับเหลือ เหลือสามคู่ครับผมแปดสี่คู่
เหลือสี่คู่ สี่คู่คือแปดสามคือในโตของมันนี่
ครับแปดสามอ่าครับผม
ในโตของมัน
มีแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดสี่ครับผมพี่น้องครับ
เนี่ย ใช่วิ่งแปด
วิ่งแปดครับ
ก็หู้หู้แล้วเนาะว่าแปดมาจากสูตรเนาะ
ครับผม
สี่หาสูตรจะพอเห็น
ครับผม
แล้วก็ศูนย์หนึ่งนี่สองสูตรเนาะ
ครับ
ศูนย์หนึ่งนี่มาสองสูตร ศูนย์กับหนึ่งนี่มาสองสูตร
ครับ
สี่มาสามสูตรก็คือสามบวกหนึ่งได้สี่ห้า มาสามสูตรแล้วก็ อ่า แปดบวกหนึ่งได้ เก้าศูนย์ดับเก้าชนศูนย์แล้วก็ สี่มาจากตัวนี้ เนาะเข้าใจเนาะ
ครับครับ
คือเลขหน้าครั้งแรกเนี่ย จะมาล่างหนึ่งตัวคือสี่กับเก้า อืม อ่าสี่กับเก้าเลขหน้าครั้งแรก จะมาล่างหนึ่งตัว
ครับ ครับ
เนี่ย ก็เลยเก้านี่ไปแล้วไม่มีในสูตรไม่มีในสูตรกำลังวันเนาะ
ครับ
อ่าก็จะเหลือสามกับสี่ก็นี่ไง เด่น ล้านเปอร์เซ็นต์ล่าง ตามแนวทางของอาจารย์ต้นเศรษฐีได้
ครับผม
เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกล <laughs> พี่น้อง
ครับผมครับเออชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องสุผู้สุคนครับผม
<laughs> อ่าเออชัดเจน เออพิจารณาเอา
มือนี้ได้มากราบนมัสการปู่สีหาพาพี่น้องมากราบ
อ่ะ ก็เป็น
พระอาจารย์พ่อปู่สีหางามๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมให้เลขนี่เข้าน้อมจิตน้อมใจเอา
อ่ะก็เป็นแนวแนวทางดีๆเนาะ
โชคเอาลาภนำกัน
แต่แต่อันนี้ใครชอบก็แล้วแต่นะถ้าเพิ่มไปก็มีไม่กี่ตัวเนาะก็มีแปดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งเนาะเนี่ยแปดหนึ่งมีอยู่แล้วเนาะนี่นี่ตรงนี้แปดหนึ่งก็ชนเนาะ
ครับ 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 ครับ
ชนเลขอ่าอีหยังก็เลขซองหกหมื่นเนาะนี่หนึ่งแปด
ครับ
อันนี้หนึ่งแปดอันนี้แปดหนึ่ง
ครับ
แต่สูตรนี้ไม่ต้องกลับนะสูตรแปดหนึ่งเนี้ย
แปดหนึ่งครับผม
เพราะอันนี้คือสูตรอาจารย์ที่ให้บนล่างนี่คือไม่ต้องกลับแต่อย่าประมาท
ครับ
เขาเรียกว่าอนิจจังอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับผม
<laughs> เออเอาแต่
เลขเลขซ่องหกหมื่นนี่
ซ่องหกหมื่น
ขอย้ำตัวใดครับ พระอาจารย์
อ่าซ่องหกหมื่นนี่เพิ่นให้มาชุดเดียวคือเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับผม
แต่มันติดดับไปแล้วเก้าไม่มี
ติดดับครับผม
อาจารย์ก็เลยมาจับให้อย่างอย่างงวดที่แล้วก็ให้มาศูนย์สองเนาะ
ครับ
ศูนย์สองแต่เขาจัดอยู่ตรงนี้ศูนย์ ศูนย์สองแต่เลขออกขึ้นแต้มหนึ่งเป็นศูนย์สาม
ครับ ครับ
อาจารย์ก็เลยจัดหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดคือเพิ่มแต้มหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดครับผมเลขซ่องครับผม
เพิ่มแต้มหนึ่งเนี่ย เพิ่มแต้มหนึ่งแต่หนึ่งแปดก็ชนสูตรของอาจารย์ตัวตรง
ครับ
ของอาจารย์ตัวตรงคือแปดหนึ่ง เนี่ย ก็มีประมาณนี้อ่ะก็
ครับผม
พิจารณา
ครับ
พิจารณา
ขอ
อ่ะให้รวยๆเด้อ
กราบนมัสการและก็กะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ปูสีหาหลายๆครับผมอาจารย์ต้นเศรษฐีครับผม
เออเอาเฮงๆรวยๆ
ครับผมสาธุครับผม
อ่าอ่า
แล้วก็ขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผมฝากกดติดตาม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องในเด้อพี่น้องเด้อไล่สดหน้าคลิปหน้าค่อยพอกันใหม่เนาะครับเนาะสวัสดีครับทุกท่าน